มื้อนี้เฮาสิพามาเบิงเก็บบักหอยกันเด้อค่ะ
เก็บบักหอย
บักหอยอยู่สระหลายๆค่ะ นี่ค่ะ คนเก็บบักหอย
นี่
เอานี่กะละมัง
นะครับ
อู้ น้ำหลาย โอ้มันเป็นหน่วยใหญ่ๆ เอา
เอา
ต้องสอนเอา
สอนเอาก็ได้
มันต้องสอนเอาสิ
งมเอาก็ได้บักหอย
คือบ่งม
น้ำ มันติดอันนี้
อุ้ยน้ำมันหลายค่ะพี่น้องค่ะ น้ำเต็มเลย
งมเอา งมบักหอยน้ำฟังนี่ละ
มีคนเก็บบักหอยค่ะ
คนเก็บบักหอย
อ๋อ
คนงมบักหอย งมบักหอยบักหอยจูบบักหอยนะ นี่มืด บักหอยเด้อพี่น้อง
น้ำล้นสระเลยน้ำหลายค่ะปีนี้ เอางมไปงมไป ก็สิมีบักหอยขม หอยเชอรี่ หอยปัง หอยนาค่ะ ผสมผสานกันอยู่ในนี้ค่ะ
นี่ทุกประเภทหอย
มีทุกหอยเลย อ๋อเรางมเอาระวังตกสระเด้อ มันสิเป็นพักเป็นพักอยู่เด้ค่ะสระ
บ่ ตกกับบ่เป็นหยัง อันนี้ผักเครื่อง
ผักเครื่องก็มีผักลางอีกเด้
เอาผักเครื่องก่อนเอาบักหอยจูบก่อนบักหอยจูบมันจะอยู่ ข้างล่างนี่เนาะ
อ๋อบักหอยจูบมันอยู่ข้างล่าง
นี่น้ำดิน มันบ่ทันได้ขึ้นมา
นี่เห็นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่บักหอยนี่มันสิอยู่น้ำมันสิมันสิจับอยู่กับ
นี่บักตาลโอ้ยบักตาลบี้ออกเนาะ
ไม้นี่ ฮะ
เอาไปเฮ็ดให้ปลามันกิน
ใส่ บักตาล
ตาลนะพี่น้องเอาไปให้ปลากินให้บักหอยกิน
อุ้ย อุ้ยพี่นะ
หอยจุก
นี่มันจับอยู่น้ำนี่ค่ะนี่บักหอยนี่
ละไหนทั้งที่
นี่
มันจะทายได้บ่จะทายได้บ่นะ
มาเอา มาเอานี้ก่อนมาเอานี้ก่อนนี่ เต็มเลยนี่ นี่มันจับอยู่น้ำใหม่นี่
มันลึกอยู่ทึ่ง
อ่ะ
เนาะ
อึบ โยนลงไป อ่ะ
หลายคนเลยหอยเด้อ ไปเรื่อยๆ น้ำมันบ่ลึกมัน
โอ้ยยุงกัดหลายยุงกัดเต็มเลยปะเนี่ย อ๋องมไปเรื่อยๆน้ำมันนี่เต็มเลยอยู่ข้างฟัง เดี๋ยวสิไปล่ออยู่ฟังทั้งพุ่นเด้อพูนแล้วอยู่ทั้งพุ่นค่ะพุ่น มาลัดอยู่ทั้งนี้มัน นี่ เต็มเลยละบักหอยน่ะนะ น้ำเยอะมากปีนี้ น้ำล้นสระเลยนี่ อันซื้อมาปล่อยได้ค่ะบักหอยนี่ หอยนาหอยขมหอยจูบหอยนี่ซื้อมาปล่อย นี่มันสิอยู่ข้างๆสิค่ะ นี่นี่ดิ มันสิอยู่น้ำขางสิ นี่น่าจะเป็นหอยนา ได้บ่ ส้มคือสิหลายแท้ มันสิเกาะอยู่น้ำกิ่งไม้ต้นไม้ค่ะ หากไม้ ใบไม้ มาแล้วมาทางนี้แล้ว อุ้ยยุ่งกับหลายหลายเด้
นี่หอยเฮาเอาไป มาเอาหลายรอบแล้วมันก็สิ
บ่ค่อยมีติ
หมดไปเนี่ย
เนาะรอบแรกน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อันนี้รอบ
นี่รอบหลายรอบหลายรอบแล้ว
สามแล้วมั้งรอบสามแล้ว
หลายรอบแล้ว เดี๋ยวมันก็จะแพร่ไปเรื่อยเฮาก็คอยกินไปเป็นระยะระยะ
รอบสามรอบสี่แล้ว
จะไปกินดุหอย <laughs> อันนี้ฟอร์ดนี่คือปลามันออกไข่ด้วยเนี่ย
เหรอ
เป็นฟอร์ดที่นี่เขาเรียกว่าฟอร์ด
ใส่
เนี่ยเป็นไม่ใช่เขาเป็นฟอร์ดปลา
อ๋อ ปลามันออกไข่
ปลามันว่างไข่พวกเนี่ยเขาเรียกว่าฟอร์ด
มันไปหรือยังบัดนี้ว่างแล้ว
ว่างไข่มันออกลูกแล้วนี่คนที่ไปโตมันแมนไป
อุ้ยเพียบักหอยเต็มอยู่พี่พี่นี่นี่นี่มาเก็บออกกัน
เดี๋ยวก็สิเอาไปเรื่อยๆ
อุ้ยเต็มเลยนี่นี่
ตรงนี้
เยอะมากเลย
ปลามันลงไป
นี่มันเกาะอยู่น้ำจังซี่ค่ะ อุ้ยหลายหลายหลายอยู่ตรงนี้อ่ะ
โยนลงมา
ไม่ค่อยหลายแบบบ่ค่อยได้หลายปานใด โอ้ยมารออยู่ทางนี้ มาแล้วงมมาแล้วมาทางนี้แล้ว อันนี้ตรงที่เรางมนี่น้ำบ่ลึกเด้ค่ะ ตื้นๆ พักที่หนึ่ง พักที่สอง พักที่สาม มันสิมีสามพัก นู่นข้างล่างนู่นลึก ประมาณ 4 เมตรพุ้นล่ะ
หม่องนี้มันเป็นหม่องหลุบลงไปก็เลยเอา
อุ๊ย ระวังเด้อ
ไม้มาตักไว้ ระวังหลุบ
ได้หลายอยู่
นักวิชาเกิน
เอาเลื่อนมาพี้ดิ กะละมัง
มันหลายปานใด
อ๋อ
นี่ก็หลายดอก พ่อ
บ่ทันหลายค่ะ
ต้ม บ่ทันหลาย ได้แกง
ปานใด
มักต้มก็ต้ม มักแกงก็แกง
ได้มาแล้วค่ะ นี่บักหอย นี่ เออ หน่วยใหญ่อยู่เด้อค่ะ บักหอยของเราจ้า นี่ เดี๋ยวเราสิเอาไปต้มเด้อค่ะ นี่
วิธีต้มง่ายๆ ครับ เอาตะไคร้มาใส่หม้อก่อน แล้วก็ซาวบักหอย
เดี๋ยวไปต้มจิ้ม จิ้ม
จำนี่ก็แล้วก็เอาเกลือห้อยๆ เลยครับ
เดี๋ยวเอาไป
บ่ต้องใส่น้ำ
อ๋อ บ่ต้องใส่น้ำแม่นบ่
เอาเกลือห้อยลงไป ฝาปิดมันสิพอดี
โอเค นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป บ่ต้องใส่น้ำ แล้วเอาไปต้มเลยจ้า น่ากินมากๆ เลยค่ะ ต้มบักหอยกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ